โอเค สวัสดีกันด้วยอยู่กับผมปีวันนี้จะมาเล่น Call of Duty ในคลิปที่ สิบห้า แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเล่น Battle Royale นะหลังจากที่เล่น Multiplayer มาเยอะแล้วไป Battle Royale เลย แล้วก็ไปที่สุ่มนะครับ แล้วก็ไป Classic Alcatraz โอเค กดยืนยันนะครับ แล้วก็จะเชิญเพื่อนนะครับ มาหนึ่งคนนะ คนนี้แล้วกันนะ นี่นะไฮสไตล์นะครับ ก็รอเขาสักครู่นะ เออเขาก็ไม่มานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ รอสักครู่ กดเชิญใหม่ครับ อ่า โอเคนะครับ ดูซิว่าเขาจะเข้ามาไหมนะครับ อ่าฮะ โอเค เข้ามาครับ ดีเลย โอเคก็มาการกดเริ่มเกมไปเลยกับเพื่อนของผมนะ อ่า ดีเลยครับ โอ้โห หนึ่งสี่หนึ่งเหมือนกันเลยนะเพื่อนผมอะ อ่า มาแล้วนะครับ รอห้อง รอห้องนะครับ มาเล่น Alcatraz นะครับ ก็คือแบบมันเป็นคุกในแบบ Battle Royale Alcatraz เนี่ยครับ <laughs> นี่นะ โอ้โห มันเป็นเกาะนะครับที่เต็มไปด้วยคุกต่างๆ นานานะครับ เป็น map Battle Royale ใหม่นะครับ อธิบายง่ายๆเลยนะ ก็ผมเล่นจนบ่อยแล้วนะ แล้วก็เอามาเล่นให้เพื่อนๆทุกคนดูกันเลย <laughs> หลังจากที่เล่น multiplayer เยอะนะนี่นะ Classic Alcatraz นะครับ อ๋อ เกิดใหม่ได้ด้วยครับ ดีเลยใช่ไหมหลังจบการนับถอยหลังนะครับการเกิดใหม่จะถูกปิดในรอบวงบีบสุดท้าย โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็แบบ จะสังเกตได้ว่าไอ้ตรงข้างบนนี้ครับผม บนเขาเรียกว่าไงซ้ายบนปะเออ ซ้ายบนก็มีบอกว่ารูปร่มอ่ะ จะมีประมาณห้าคนนะครับ
Okay.
ก็คือแบบโดดได้ห้ารอบนั่นแหละ เมื่อตายแล้วก็จะโดดได้ห้ารอบ ไม่ใช่ห้าคนสิห้ารอบเลย โอเค ผมหยิบ แอล เอ็ม จี มานะ เพื่อนผมเบอร์สี่นะครับ โอเค เพื่อนผมชื่อเพื่อนออมนะครับนั่นไง <laughs> อยู่นู่นนะ แต่ว่าจะลงไปหาซะหน่อย เดี๋ยวรอโหลดรีเสียงก่อนนะ เดี๋ยวแบบ เสียงเกมมันจะดังเกินไป ตอนผมยิงปืนนะ นี่นะ มาหาแล้ว อ่า สี่คนครับเหมือนเดิมครับ ผมเล่นบ่อยแล้ว Battle Royale อ้าว แล้วใครกดกระโดดก่อน โอเค ลงไปเลยครับ อ่า ตรงนี้เลยนะ ดูร่มผมสิ เป็นไงล่ะ ผมสุ่มได้นะ จะ แบบวงล้อนะ ดีเลย ฝืบ อ่า โอ้กับไม้เบสบอลแรง บี อาร์ สิ เออ ใช่ หรือเปล่า ไม่รู้นะ มันก็แรง บี อาร์ หรือแรง multiplayer ได้ไหมเบสบอลมา แรง บี อาร์ นั่นแหละ เออ เจอคนครับนี่ โอ้อาจจะกระตุกนิดนึงขอไป
Okay.
ตั้งแต่ที่ผมเล่นมาก็ไม่กระตุกอะไรประมาณนี้เลย ผมมา โอ้ จะไปไหน เรียบร้อยครับหนึ่ง โอเคเยี่ยม ได้แล้วหนึ่งตัวครับ ตัวที่สองวิ่งไปนู่นครับ นายไปไหนนาย ยิงเรียบร้อยครับ แต่สองครับ <laughs> ได้นายครับโอ้โหหมด Alcatraz นะครับโชว์ให้ เพื่อนๆทุกคนดูกันเลยนะวันนี้ผมจะต้องได้ที่หนึ่งครับ มาพร้อมกับเพื่อนผมไฮสไตล์ <laughs> โอเค ไป เดี๋ยวกระโดดขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งไอ้แมปเนี่ยเป็นเกาะล้วนๆเลยแล้ว และเออเออจะไปไหนนาย เออนี่นี่เกือบตายเนี่ย <laughs> เกือบแล้ว โอ้นายหน่อย ฉีดยาไปก่อนนะครับ <laughs> เราสามารถขึ้นไปข้างบนนะซุ่มยิงนะครับแต่ไม่ดีกว่า <laughs> เอ้าเพื่อนเราไม่เพื่อนออมเพื่อนออมครับ <laughs> เรียกเขาว่าเพื่อนออมเลยกัน เรียบร้อยเกิดใหม่ครับนี่ครับเพื่อนผมก็เกิดใหม่ได้เลยนะ เพื่อนผมก็เวลตันแล้วเมื่อกี้ร้อยร้อยห้าสิบป่ะผมยังไม่ตันเลย โอเค อ่า ขึ้นไปข้างบนนะครับนี่ฮะ เขากำลังยิงกันอยู่นะ ก็สามารถขึ้นไปสำรวจนะหมู่เกาะนี้เป็นหมู่เกาะที่เต็มไปด้วยคุกนะครับโอ้โห ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมาดิ มาดิมาดิ ขึ้นไปบุกยังยิงกันได้เลยไหนอยู่ไหนครับ ขอขอยิงหน่อยนะกันนะ โอเคขอหน่อยอีกตัวอีกตัวอีกตัวแถวนี้อีกตัวแถวนี้ นั่นไงเจอแล้ว ทำอะไร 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 โอเค นี่ไงทำอะไรล่ะห้าตัวแล้วครับสุดยอดไหมครับเพื่อนๆทุกคน กดเสริมก่อนก่อนนะครับ เอาขึ้นมาตรงนี้นะครับ ไม่เชิงคุกหรอกเพราะว่ามีสถานที่อะไรต้องแวะหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวเราก็เข้าไปข้างใน มันจะใช่คุกป่ะล่ะเหมือนที่พักนี่ครับไม่ใช่คุกเอ้ยใช่ใช่สินี่เลยนะคุก โอ้มีที่นอนเตียงนอนเลยเลยนะในเกาะนะครับเป็นคุก Alcatraz คุกชื่อดังเลยนะครับ ก็อ่านเดี๋ยวแปะประวัติไว้ก่อนนะ
Okay.
อ่าโอเคเออเจ้านั่นปาแฟดมานะครับ <laughs> หน่อย อุตส่าห์แปะประวัติให้เพื่อนๆทุกคนได้ รู้ว่าคุก ประวัติคุก Alcatraz นั้นเป็นยังไง แกนะแก อยู่ไหนเอ่ยครับ นายคนนั้นแกคนนั้นเออ โอ้เกาะสามด้วยนี่ไงโอ้โหสงสัยไม่ได้ฮิวมาแน่นอนนะเก็บไปหกตัวสิ <laughs> ใช้ปืนนี้ดีกว่านะปืนอื่นไม่เล่นแล้ว กับ เอ็ม พี ไฟว์ นะจะว่าไป เอ็ม พี ไฟว์ ก็ไม่ใช่นะมันเป็น คิว คิว เก้า นะครับชื่อการลิขสิทธิ์เปล่าเอ่ยครับ <laughs> แต่ผมบ้านผมเรียก เอ็ม พี ไฟว์ แล้ว เออ โอ้นั่งนั่งนั่งแสบตาไปสิ <laughs> เมื่อกี้เขาเอามือบังนะครับ โดนโล่ผมผมใช้ skill นะ
Okay.
มาดิ โอ้ย โดดครับโดดโดด เรียบร้อยครับนี่นะ โดดวิดีโออาจจะกระตุกนิดนึงขอไปปกติไม่เคยเล่นกระตุกอะไรอย่างนี้มาก่อนนะ เจ็ดตัวครับ เก็บอันนี้อัปเกรด skill ของเราเยี่ยมครับ <laughs> ไปกันเถอะ เออ ตอนนี้เราก็เก็บอันนี้มาก่อน ลงได้ที่หนึ่งครับ <laughs> เชื่อผมสิ
Okay.
อ๋อมีคนเหมือนจะขึ้นมานะ ผมมาเลย ตรงไหนตรงไหนเออ นี่ไง โอเคผมจะเล่นสองปืนนี้ไปดีกว่านะ <laughs> เก็บกระสุนไปด้วย ผมมีเกาะสามแล้วเอาผมจะ เอาเกาะนี้เออแล้วเจ้านี้จะยิงบ้าอะไร โอ้ ในเยียเก้าตัวแล้วครับ <laughs> ไม่อยากจะพูดเลย เพื่อนผมว่าโอ้ไม่ค่อยไปได้ไปหาเลยนะผม ไล่เก็บทีละตัวไม่อยากจะพูดเลยครับเพื่อนๆทุกคนในเกาะนี้คุกนี้เขายิงอ่ะเอาจะลาดฉันทำไมนาย นี่ไง เออเออหลังออกเพื่อนเรา <laughs> ตอนนี้ผมจะหาเกาะชุบอยู่ครับโอ้เพื่อนเราเอาไปแล้ว เป็นเป็นเกาะใหม่นะแต่ผมหา armor plate ก็คือซ่อมเกาะของเรานั่นแหละ อยู่ไหนไม่รู้ว่าตอนนี้นะโอ้เพื่อนผมตายอีกแล้วไม่นะ เพื่อนออมตายบ่อยจังเลย ก็มีเวลาเกิดด้วยบอกครับ สิบกว่าวินาทีนะครับมีครับ แต่ผมไม่ตายเลยนะเป็นไงผมเทพอะ <laughs> ฉีดชึบเอ้ยไม่ใช่ดิฉีดฉีดอืม เรียกไม่ถูก ลิ้นพันนะครับ โอเคไปดูตรงนั้นก็เป็นสวนคุกนะนี่กำแพงคุกน่าจะแหกคุกกันมาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันนะครับ มีหลายสถานที่ที่น่าสำรวจในเกาะนี้เลยนะ โอเคก็เต็มไปด้วยอะไรไม่รู้ครับบังเราอยู่ไม่รู้นะครับทีนี้ก็ประตูก็ เปิดไปไม่มีอะไร <laughs> ตรงนั้นก็เป็นของพิเศษหรือเปล่านะแต่ไปเอาไม่ทันแล้วหมอกเบิบบีบซะก่อน <laughs> เดือดโดดมา มีหลายสถานที่นะครับคุกนี้นะครับ อันนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองเข้าไปดู หมอกบีบไม่เป็นไร อ๋อทางลงไปด้วยนะครับแล้วก็ โอ้ข้างบนก็เป็น พวกแบบ ว่างเปล่านะครับแบบ เอาไว้วางพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรไหมแต่มันยังไม่มียังไม่นำเข้าหรือเปล่า
Okay.
อันนี้มันไม่ใช่ส่วนของคุกนะครับ ทางเดินนะครับต้องมีชั้นล่างนะครับอุโมงค์นะครับที่ผมเดินเมื่อกี้ <laughs> ตัวนี้จะตายแล้วเข้าหมอกครับ <laughs> พาเพื่อนทุกคนมาดูสถานที่นะ ต้องขออภัยเอาแล้วผมมี <laughs> ผมลืมกดใช้เนอะผมไม่มีซะอีก เออเออโอเคเพื่อนเก็บไปครับยิงไปเพื่อนเพื่อนข้างหลัง ข้างหลัง ฟึบ เอาไป เพื่อนตายแล้ว ไหน นี่ในสองตัวไปสิ โอเคเพื่อนเพื่อนไฮสไตล์ สวัสดีเพื่อนออมเพื่อนออม <laughs> ให้เพื่อนออม โอ้เพื่อนออมมาผมโดนแล้ว ไม่ไม่ผมไม่กดยอมแพ้เด็ดขาด ผมเก็บได้สิบสองตัวแต่ดันตายนะครับ ไม่เป็นไรให้เขาไปให้นายคนนี้เอาของไปนะ แต่นี่ครับล้มแต่ไม่ถูกคัดออกนะครับก็คือคุณจะได้เกิดใหม่นะครับในอีกไม่กี่นาทีแล้ว เออ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อได้เกิดได้เกิดสิ <laughs> นึกว่าไม่ได้เกิดตกใจหมด อันนี้ดูสามารถดูผู้เล่นเพื่อนๆทุกคนคนอื่นเล่นแล้วเราก็เกิดแล้วพร้อมกับเพื่อนของเราไฮสไตล์นะครับ ลง airdrop ไหมมี airdrop สองจุดนะครับ
Okay.
เอาตรงนี้ดีกว่า เพื่อความบันเทิงอู้ปืนดีทั้งเลยเกมนี้ก็มีปืนไฟนะเอาปืนไฟแล้วผมไม่เล่น เอ็ม พี ไฟ แล้วครับ ปืนไฟมาเลย สนุกแน่นอนแล้วมีปืน อาร์ พี ดี ร้อยนัด ดีเลยใช่ไหมล่ะ วางไหนไหนเอาปืนไฟไปกินนี่ไงเรียบร้อยครับโอ้ดีดีดี เอาที่ชอบเกาะมาด้วยแล้วก็ระเบิดควันนะ อันนี้มีอะไรกระเป๋าเยี่ยมเอ้ย นี่ไงโอ้จะยิงเหรอไม่ให้หรอก ปืนไฟคือแบบ ยิงทีแบบ เขาตายเลยนะ ตัวนี้ผมน่าจะเก็บเยอะสูงสุดหรือเปล่าสิบสี่แล้วนะนี่ ไม่กอด โอ้เพื่อนเราเล่นดีโอเคสีเขียวครับ ตามสีเขียวไปดีกว่า สีม่วงด้วยสีม่วงเพื่อนเราเพื่อนออมครับ <laughs> ไปเถอะ โอ้เพื่อนออมเพื่อนออม ค่อยเล่นนะ โอเค เมื่อถึงไอ้ตรงนั้นน่ะสีตรงสีด้านซ้ายอ่ะมันจะขีดไปเลยว่าขึ้นสีแดงว่ามันจะไม่สามารถเกิดใหม่ได้แล้วนะ โอเคเพื่อนออม <laughs> ว่าไงครับ ทำไรครับเพื่อนออมเล่นสไน <laughs> เล่นไปเร็ว อ้าวเพื่อนออมเออเฮ้ย นี่บางอาจยิงเพื่อนเราแต่ชุบเพื่อนนั่นเฮ้ย อ๋ออ๋อชุบได้ชุบได้ <laughs> ใครยิงกันล่ะเพื่อนออมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมชุบ เดี๋ยวเราชุบเอง จะชุบไหมล่ะ <laughs> โอเคเพื่อนอ้อมเขาไม่มีไมค์เขาไม่ชอบเปิดไมค์เท่าไหร่ แต่จริงก็เปิดไมค์แล้ว ไม่เอาดีกว่า เนี่ยสี่สี่คนแล้วอ๋อเพื่อนเราตายไปหนึ่งเออ ใครใครไหนใครไหนใครเพื่อนอ้อมจัดเร็วโชว์โชว์โชว์ไม่อยากยิง เอาเราอ๋อเราไม่มีควันนี่เฮ้ยโดดมา เอาดิเอาเพื่อนเราจะไปไหน จะไปไหน จะไปไหน ฟืบเรียบร้อยครับ ว้าวนะครับ โอ้โหที่หนึ่งอะครับ โอ้โห คือผมเล่น Battle Royale ได้ที่หนึ่งก็ถือว่าดีเลยนะครับ เล่นให้เพื่อนๆทุกคนดูกันเลยนะ สุดยอดไปเลยนะ เดี๋ยวรอตรงหน้าต่างนะครับกับเป็นพื้นที่ใหม่หรือแผนที่ใหม่นะ Battle Royale เกาะ Alcatraz หรือคุก Alcatraz นี่เองนะ นี่ครับสิบเจ็ดนะโอ้ไฮสไตล์เพื่อนผมเก็บได้เก้านะครับ โอเคเล่นเพลินๆแบบคร่าวๆแบบรอบเดียวก็ได้นะ นี่นะได้ที่หนึ่งแล้วนะไม่อยากจะพูดเลย ตึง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  <laughs> ที่เหลือนี้แบบเออแสงสีเสียงกันเลยทีเดียวว่าเปิดไฟเปิดไฟพกไฟ โอเคครับนี่ครับโปรสามนะดีเลยใช่ไหมล่ะครับ โอเคแล้วเวลขึ้นครับเวลร้อยสิบห้าเป็นเอ้ยไม่ใช่ร้อยห้าสิเออ <laughs> มืดอะไรเนี่ยจากร้อยสี่เป็นร้อยห้านะครับ แล้วได้ปืนใหม่นะเป็น บี เค ห้าสิบเจ็ด Ancient Root นะครับ
Okay.
ดีเลย ก็ปืนก็อัพเนาะเลเวลปืนนะ โอเค เอช บี อาร์ เอ เป็นเลเวลสิบแปด แล้วก็ อาร์ พี ดี เป็นเลเวลเก้า แล้วก็ปืนหนึ่ง คิว คิว เก้า หรือ เอ็ม พี ไฟว์ ก็เป็นสิบเวลสิบหกเออ <laughs> กว่าจะนึกนานนะ <laughs> โอเค ตื่นเต้นแน่ได้ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ดีดีดีได้ skin ปืนมาสามนะแต่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ได้เครดิตมาห้าสิบโอเค อ่า Battle Pass ก็สิบสี่นะครับ โอเค โอเค อันนี้ก็เติมมาที่เขาแบบใช้โบกไฟนะครับ ใช้ไม้แบบเต้นเต้นตึงตึงตึงต้องแบบเติมเอา แต่ผมไม่อะผมใส่ฟรีนะครับ โอเค นี่ครับ เอ็ม วี พี นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ปิดคลิปกับเพื่อนผมนะครับ โอเคนะครับก็เป็นไงกันบ้างกับ Battle Royale Alcatraz ถือว่าดีเลยนะครับ เล่นให้ดูตาหนึ่งแบบคร่าวๆสนุกมากเลยนะ โอเค ก็พอแค่นี้นะครับ โอเค ถ้าชอบลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามมาคลิปต่อไป สวัสดีไปแล้วสวัสดีครับ เย้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl。